สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับ Maxhome ทุกคนค่ะทราบไหมคะว่าวิธีการฉาบอิฐมวลเบาเนี่ยทำอย่างไรบ้างค่ะ มาเดี๋ยววันนี้จะบอกค่ะ เราจะต้องเตรียมแปรงหรือว่าไม้กวาดก่อน เอาไว้กวาดฝุ่นผงที่มันติดอยู่กับอิฐมวลเบาค่ะ แต่ว่าถ้าอิฐมวลเบาเนี่ยมีรอยแตกหรือรอยบิ่นเราก็แค่นำปูนไปอุดรูค่ะ จากนั้นฉีดน้ำให้ชุ่มก่อน แล้วก็ฉาบให้ทั่วอิฐเลยวิธีการฉาบนะคะ เราจะต้องฉาบ 0.5 ถึง 1 เซนติเมตรก่อนนะคะ ฉาบแบบนี้2ครั้งค่ะ ฉาบชั้นแรกไปแล้ว เราก็รอให้ปูนเนี่ยแห้งหมาดๆก่อน จากนั้นค่ะเราก็ฉาบชั้นที่ 2 ได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้าของ Maxhome ได้ที่เพจ Facebook maxhome.co หรือแอด Line ID มาที่ @maxhome ค่ะ หรือโทรมาที่ 0895197777 ค่ะ วันนี้ Maxhome ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ